ม้า กลับมาแล้วเหรอคะ เหนื่อยไหมคะ ดื่มอะไรสักหน่อยไหมคะม้า
ไม่ต้อง อาโต เอาเด็กนี่ออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้
นี่มันอะไรกันครับอาม่า เราจะให้พาชุนไปที่ไหนครับ
ก็ไปคืนแม่มันสิเป็นผู้หญิงก็ต้องดูแลลูกที่อะไรปล่อยให้ผู้ชายดูผู้ชายที่มาเลี้ยงลูกงกงกงกเนี่ยไม่มีใครก็ทำกัน
คนเป็นพ่อไม่มีสิทธิ์ดูแลลูกเลยเหรอครับ อาม่าครับ สมัยนี้กับสมัยอาม่ามัน ไม่เหมือนกันนะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ผู้ชายเนี่ย ก็เป็นได้ทั้งพ่อและแม่แล้วทำไมเราต้องผลักดันภาระให้ฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวครับ
ก็แล้วทำไมมันต้องเอาภาระมาโยนให้แกล่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะม้า อาชุนก็อยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้ว เด็กตัวแค่นี้ไม่ได้สร้างปัญหาอะไรหรอกค่ะ
ไม่ได้สร้างปัญหาเหรอ ไอ้นี่ละตัวปัญหาแท้ๆเลยมีใครรู้บ้างว่าไอ้ชาวบ้านร้านช่องเนี่ยมันพูดว่าอะไรมั่งฉันน่ะอับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว
เพราะคำพูดของชาวบ้านใช่ไหมครับ